พี่น้องมื้อนี้ FC มาเห็นรถนะครับ มื้อนี้เจ้าของช่องมาเห็นรถ ใช้งานนะครับขนเงินขนงัวขนควายนะครับ พี่น้องหรือว่าขน ทางการเกษตรนะครับ เห็น vigo คันนี้ สวยๆครับเลขทะเบียนกรุงเทพนะครับเด้อ นะเบิ้งสภาพพี่น้องนะครับ มาเบิ้งสภาพไปนำกัน นะครับ ลักษณะ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ vigo เบิ่งรอบคันนะครับ อย่างดีนะครับอย่างดีก็มีกันชนนะครับบุบนะครับ กันชนบุบ นะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็ใช้งานมา แก่งัวแก่ควายนะครับ เป็นรถคอกนะครับเป็นรถคอก เหล็กแป๊บอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ vigo สภาพเป็นจังได ครับเบิ่งคัสซี่ครับคัสซี่ก็บ่มีผูบ่มีดามนะครับ สวย นะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับ สีก็พอใส่ได้นะครับ สีพอใส่ได้ นะครับ เบิ่ง ล้อ นะครับล้อด้านหลังนะครับ เป็นล้อบรรทุกนะครับ ใส่อีกโดนอยู่นะครับแหนบเพิ่นก็เสริมให้เรียบร้อยนะครับ บรรทุกได้ หลายอยู่นะครับ บรรทุกได้หลาย เป็นตัน2-3 ตันเบิดละพี่น้องนะครับคอกก็ดีนะครับ เป็นคอก เหล็กแป๊บสูง นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นรถ นายฮ้อย แก่งัวแก่ควาย นะครับเฮาสิไปแก่งัวแก่ควายก็ได้นะครับอันนี้ก็ หรือว่าเฮาสิไปเอา ด้านหลังออกก็ไปขน มันขนอ้อยนะครับ แก่เข่า เบิ่งทางท้องครับ เบิ่งมีแม็กให้พร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ ให้เบิ่งไปนะครับ นี่ครับ สวยๆก็มีตามกาลเวลานะครับ พี่น้องก็ มีอยู่นะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นรถ ใช้งานเติบอยู่นะครับ แก่งัวแก่ควาย เป็นรถนายฮ้อยนะครับ ฝาตรงฝาท้ายเพิ่นก็เอาออก มาติดแบบนี้แต่พี่น้องเบิ่งด้าน ข้างหลังแห้งแห้งพี่น้อง เบรกบ่เยิ่มนะครับเด้อ นะครับ แต่ว่าอะไรล้ออะไรบ่มีนะครับ ล้ออะไรบ่มี นะครับเนี่ยครับ บ่สัญลักษณ์เลยว่าเป็นรถ แก่งัวแก่ควายเป็นรถนายฮ้อยนะครับ ให้เบิ่งด้านข้าง นะครับ นี่ครับด้านนี้เป็นยังไง ซุ้มล้อ แห้งๆกันเลยพี่น้องนะครับ คัดซี่สวยครับคัดซี่สวย เสริมแหนบให้พร้อม เอาไปนี่คือบรรทุกแกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ห้อยเป็นออกไซ แต่กี้เป็นรถแจงงัวแจควายนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ด นะครับเอาเนี่ยครับกระจก ดี นะครับ พี่น้องผู้ใดมองหารถนะครับมองหารถ ไปใส่งานนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งคันนี้ นะครับโตโยต้าเคียง 3,000 นะครับเคียง 3,000 เห็นภายรอบนอกแล้วมาเบิ่งในห้องเก๋งนะครับเด้อ อันนี้ก็สิมีห้อยบุบอยู่นะครับบ่ใส่ปัญหานะครับเอาไป ใส่งานอยู่แล้วนะครับบ่ต้องเฮ็ด นะครับทางด้านใน ด้านในก็มีเล่มนะครับ เบิ่งภาษีก่อนนะครับโอ้เล่ม มีนะครับ พร้อมโอน ภาษีล้นๆนะครับ ภาษี69นะครับภาษี69ฝนตกเด้อพี่น้องภาษี69รถคันนี้จดทะเบียนปี51นะครับ vigo คันนี้ปี51เคียง 3,000 ครับ นะครับ เคียง 3,000 เบิ่งด้านในพี่น้อง วิทยุบ่มีแต่ว่าแอร์นี่ต้องได้ไปเติมน้ำยานะครับ แอร์นี่ต้องได้ไปเติมน้ำยาเบาะหนังบ่ขาด นะครับ นี่ พวงมาลัย power เอาเบิ่ง ห้อง เคียงเดี๋ยวสิติดเคียงให้เบิ่งให้ฟัง เบิ่งเคียงกันนะครับเนาะ นี่พี่น้อง เคียง นะครับ บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ก็ ถือว่าผู้ใดสิเอาไป เป็นนายฮ้อยต่อก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกเลยครับหรือว่า เราอยากเย็นๆเราก็ไปติดแอร์นะครับตัวนี้คันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับบ่มีรอยบุ่มรอยเบี้ยวนะครับ คันนี้สวยอยู่ นะครับ เบิ่งเลข แฟนเพจก็ยังอยู่นะครับ มก.ก็ยังอยู่นะครับ เอา นี่ครับ ยังสภาพ กันร้อน ผ้ากันร้อนก็ยังมีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอากุญแจมาติดสตาร์ทให้ฟังนะครับ ฟังเสียงเคียง เดี๋ยวราคานะครับ สิลงอยู่หน้าช่องนะครับเด้อราคาเบอร์โทรผู้ใดสนใจก็ โทรมานะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง รถคันนี้แล่นไปแล้ว เท่าใดล่ะ 449,627 กิโลนะครับถือว่าแล่นคักอยู่ นะครับ มีไอมีอ้าวแต่ว่าเป็นกระจกมือหมุนนะครับกระจกมือหมุนธรรมดา นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวออก นะครับ แล้วก็ มือปัด ตัวปัดกระจกก็ทำงานปกตินะครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านครับด้านในนะครับเบาะหนัง เล่มมี วิทยุบ่มีนะครับ เสียงเคียงโอเคมีไอมีควันบ่มีจามบ่พี่น้องนะครับมี น้ำมันเด่นบ่นี่ครับ มันบ่มีควันนะครับบ่มีควัน ถือว่า สภาพเคียงนี่แน่นอยู่ นะครับ ผู้ใดมองหารถไปใช้งานนะครับเด้อนะครับ เฮาจะไปแก่ อ้อยแก่มันก็ได้นะครับหรือว่าจะไป เป็นนายฮ้อยก็ได้นะครับนายฮ้อยผู้ใดมองหาอยากได้ รถไปใช้ก็ พิจารณาเบิ่งรถคันนี้พี่น้องนะครับ โอเคนะครับเนาะนะครับเบิ่งครับลำดับที่เท่าไหร่ ผู้ครอบครองนางสาวสนธยาโพ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าโอนได้นะครับรถคันนี้โอนได้ นะครับ จด วันที่8 มกราคม 51นะครับรถ เพียง 3,000 นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับอ้าวครับ พี่น้องสนใจลงเล่มหมดแล้วเด้อครับบรรทุกรถบรรทุกเสริมกระบะข้างนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วเสริมแหนบก็ลงแล้วนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาเอาบอกราคาในคลิปนี้เลยนะครับ ราคาอยู่120,000นะครับ120,000 บาทผู้ใดสนใจ อยากได้รถดีๆไปใช้นะครับเด้อติดต่อมาเลยครับขึ้นเบอร์โทรให้นะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว มีรถดีๆก็เสียมาลงนะครับขอบคุณหลายๆครับ